สุดครับชิป M3 อยู่ใน MacBook Air เรียบร้อยแล้ว เร็วกว่าตัว Intel อ่ะถึง 13 เท่าผลอ่ะมันใช้แบตเตอรี่น้อยลง ชิปมันก็ช่วยได้เยอะแล้วแต่อยากได้แรมเพิ่ม แรมเนี่ยก็ยังกักเหมือนเดิม จำเป็นจะต้องมีตัว Wi-Fi ที่รองรับตัว Wi-Fi 6E นะ 6 ธรรมดากับ 6E อ่ะก่อนที่จะรู้ว่ามันต่างกันขนาดไหนถามก่อนว่าบ้านเราอ่ะได้ไหม
You look into my eyes and felt a feeling.
อย่างที่รู้กันนะครับ ตอนนี้ MacBook Air M3 เนี่ยเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิดมาเงียบๆเลยครับ เพิ่งจะไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในการเปิดตัวครั้งนี้ก็คือตัวชิป M3 นั่นเอง ซึ่งตัว M3 นี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ทั้งตัว MacBook Air 13.6 นะครับ ก็คือไซส์ปกติก่อนหน้านี้นะครับ รวมถึงตัวไซส์ 15 นิ้วก็ใช้ M3 ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยตัว MacBook Air M1 เองเนี่ยก็คือจะถูกตัดออกไปก็คือจะไม่มีชิป M1 แล้วนะครับตัว MacBook ตัว 15 นิ้วเนี่ยที่ M3 เลย M2 คือจะไม่มีแล้วนะ ราคาก็จะลดลงมาประมาณ 36,900 ตอนนี้ก็เหลือแค่ 31,900 แล้วสำหรับมือใหม่ที่อยากจะใช้งาน MacBook เนี่ยในราคาที่เอื้อมถึงนะก็ยังถึงอยู่ใช่ไหมก็คือประมาณ 30,000 แรกเลยตัวชิปนะครับก็คือตัวชิป M3 เนี่ยก็คือจะไวขึ้นนะครับตัว core หลักเนี่ยถ้าเทียบกับ M1 เนี่ยก็ไวขึ้นถึง 60% เลย เร็วกว่าตัว Intel อ่ะถึง 13 เท่าเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้การอัปเดตครั้งนี้นะครับ เห็นผลแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น M3 ช่วยอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยตัว Ray Tracing นะเป็นการประมวลผลสำหรับการใช้ MacBook ในการเล่นเกม Generate ภาพในเกมนะครับโลกเสมือนหรือ Virtual หรือ Open World ต่างๆเนี่ยก็คือ support มากขึ้นมากๆเลย Ray Tracing ตัวนี้ก็จะมาช่วยเปิดตลาดในส่วนของเกมเมอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าถ้าใครเล่นเกมเนี่ย MacBook เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะมาก แต่ Apple เองเนี่ยเริ่มมองเห็นตลาดตรงนี้แล้วนะครับ เริ่มพยายามที่จะเข้ามาในสายเกมเมอร์บ้างนะไปอาจจะเห็นเกมเมอร์หลายๆคนนะครับเริ่มหันมาใช้ Mac มากขึ้น ตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ Mac ในการเล่นเกมมาแต่แรกแล้วนะครับถามว่า Mac มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ดีเลยแหละตัว MacBook Air ตอนนี้ก็คือ support มากขึ้นในส่วนของ AI มาอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือตัว RAM เนี่ยก็ยังกักเหมือนเดิม ได้ที่ 8 อยู่นะอันนี้เป็น M3 แล้วยังได้แรม 8 อยู่นะครับชิปมันก็ช่วยได้เยอะแล้วแต่อยากได้แรมเพิ่มนะครับรวมถึงความจุด้วยทั้งแรมทั้งความจุเลยนะครับความจุเองก็ยังเริ่มต้นที่ 256 อยู่ดีแต่ยังอยากให้ยังเป็นรุ่นเริ่มต้นที่พกพากระทัดรัดเนาะดังนั้นก็ยังคงความจุไว้ที่ 256 นะครับไหนๆจะใช้ทำงานใช้ประมวลผลใช้ AI ใช้เล่นเกมอีกเนาะยังไง 256 เนี่ยผมว่าเริ่มจะแน่นแล้วล่ะก็คงไม่น่าจะพอถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยอยากให้อัพเป็น 512 ไปเลยสบายไม่ต้องเคลียร์ไฟล์บ่อยทั้งเล่นเกมทั้ง AI แล้วก็ประมวลผลทำงานด้วยอะไรด้วยเนี่ยจะได้ครบเครื่องเลยนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวไมโครโฟนตัวเป็นโหมดที่เพิ่มเข้ามามากกว่าก็คือโหมดไมค์แยกเสียงนั่นเอง user ปัจจุบันนะครับก็ทำงานออนไลน์เป็นส่วนใหญ่เนาะประชุมซูมการวิดีโอคอลหรือ FaceTime ต่างๆเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันดังนั้นไมโครโฟนแยกเสียงเข้ามานะครับพอเราพูดเวลา present ต่างๆคุณภาพเสียงในการออนไลน์ที่ดีขึ้นเผื่อเราเป็น host ประชุม ออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับ เสียงเราก็ดีขึ้นด้วย พอร์ตเนี่ยยังได้เท่าเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าได้เพิ่มการต่อ 2 จอได้แล้วนะโดยที่ว่าเราต้องพับตัว MacBook Air ลงไปนะเราก็จะสามารถใช้ 2 จอที่เราต่อเพิ่มมาได้ จริงๆแล้วตัว Pro 14 นิ้วกับ 16 นิ้วเนี่ย ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกัน ไม่ถ้าไปอยู่ใน Air มันก็ควรจะอยู่ใน Pro ด้วยเหมือนกัน ตัวต่อมาเลยที่ต้องพูดถึงนะคือ Wi-Fi 6E ตัว Wi-Fi 6E มันต่างกับ Wi-Fi 6 ธรรมดาขนาดไหน บอกก่อนว่าก่อนนั้นเนี่ยใช้ Wi-Fi 6 มานานมากระดับหนึ่งเลย นี่ยังเป็น Intel นะครับผมไล่มันจะถึงเป็นชิป M1 บางตัวเนี่ยก็ยังเป็น Wi-Fi 6 อยู่ พอมี Mac mini M2 ปุ๊บเนี่ยก็เริ่มขยับมาเป็น Wi-Fi 6E 6 ธรรมดากับ 6E อ่ะจริงๆมันต่างกันอยู่แล้ว แต่ก่อนที่จะรู้ว่ามันต่างกันขนาดไหนถามก่อนว่าบ้านเรามีไหม บ้านเราอ่ะได้ไหม เราเตอร์ที่จะปล่อยเป็น Wi-Fi 6E อะครับเช็คมานะก็คือยังน้อยมากๆ เราไม่จำเป็นจะต้องมีตัว Wi-Fi ที่รองรับตัว Wi-Fi 6E นะ แต่เราก็สามารถได้รับประโยชน์จากการอัปเกรดครั้งนี้ได้ถ้า MacBook Air M3 นะครับได้เพิ่ม bandwidth เพิ่มเป็น 2 เท่านั่นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,200 เมกะบิตต่อวินาทีนะ เพิ่มเป็น 2,400 เมกะบิตต่อวินาที แต่เอาจริงตอน test อะมันก็วิ่งไม่เต็มหรอก มันวิ่งประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ 1,200 ก็อยู่ประมาณ 600 ถึง 700 กว่าๆประมาณนี้นะ ก็จะขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราเล่นนะระยะห่างจากเครื่องเราเตอร์สิ่งแวดล้อมโดยรอบว่ามีอะไรรบกวนมากแค่ไหนนะครับ อย่างน้อยก็จะได้ประโยชน์เรื่องช่องสัญญาณมากขึ้นก็ไวขึ้น แม้จะอยู่ในที่ที่สัญญาณรบกวนเยอะเนี่ยแต่ก็ยังได้ประสบการณ์ที่ดีอยู่นะครับ ต่อมาในส่วนของแบตเตอรี่เกิดว่าเทียบกับตรงหน้าเว็บอะมันก็อยู่ที่ประมาณ 18 ชั่วโมง จริงแล้วเนี่ย 18 ชั่วโมงของเราไม่เท่ากันนะผมได้เป็นชิป M3 เนี่ยมันก็ทำให้การกินแบตเตอรี่หรือการประมวลผลอะมันใช้แบตเตอรี่น้อยลงได้นานขึ้น สีก็ยังได้4สีเท่าเดิมอยู่นะครับ ก็ยังเป็นสี Midnight Starlight Space Gray แล้วก็ Silver ตรงสีเดิม4สีหลักอยู่นะครับ MacBook Air M3 นะเป็นการเริ่มต้นเปิด Product ต้นปีที่ดีมากรองรับฟังก์ชันได้อีกหลายอย่างเลยรองรับ AI ที่ดีมากขึ้น แล้วก็เล่นเกมได้ลื่นขึ้นเนี่ย สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องความคุ้มค่านะครับว่ามันโอเคไหมน่าลงทุนแค่ไหนครับราคาก็ลงมาเยอะพอสมควรด้วย เหมาะเลยสำหรับคนที่จะเริ่มใช้งานนะครับผมและอยากใช้งานไปยาวๆนานๆเนี่ยผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยของปีนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากรู้ข้อมูลสามารถจะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะชอบการอัปเดตครั้งนี้มากแค่ไหนก็แสดงความรู้สึกกันไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจินด้วยผมนะครับจิน Webtoon Artist วันนี้ก็ต้องไปแล้วสวัสดีครับ